รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา จัดโครงการ Food Styling เสริมทักษะปลุกไอเดียสู่เส้นทางธุรกิจอาหาร
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ Food Styling เสริมทักษะปลุกไอเดีย ก้าวสู่ทางธุรกิจอาหาร เมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมทองกวาว มทรล้านนา จังหวัดเชียงใหม่ กิจกรรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากเชฟประชัน หรือนายประชันวงศ์อุทัยพันธ์ Executive Chef แห่งโรงแรม Aroma Grand Bangkok เป็นวิทยากร โดยได้ถ่ายทอดความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ครอบคลุมเทคนิคการจัดตกแต่งอาหารอย่างมืออาชีพ พร้อมแนะแนวทางต่อยอดสู่การสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์อาหารและการพัฒนาเป็นธุรกิจ โครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้พัฒนาทักษะในการจัดแต่งอาหารอย่างสร้างสรรค์ จุดประกายไอเดียในการประกอบธุรกิจอาหารในอนาคต และเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญในสายงานอาหารโดยตรง โดยได้รับความสนใจจากนักเรียนนักศึกษาจากหลายสถาบัน เช่น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา พื้นที่เชียงใหม่และตาก วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ วิทยาลัยเทคนิคลำพูน และโรงเรียนต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่กว่า สองร้อย คนเข้าร่วมกิจกรรม ธริตี ธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน